สวัสดีครับ สวัสดีและสวัสดีครับ สวัสดีทุกๆท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ไลฟ์นี้ครับผมสวัสดีนะครับ ครับวันนี้ก็พบกับผมเช่นเคยเสี่ยหนึ่งเรสซิ่งขอนแก่นพระเครื่องหลวงพ่อไฉนฉันทสาโร นะครับ ก็กลับมาเจอกันเหมือนเดิมนะครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วนะครับ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ กดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะครับ จะได้ มีแรงบันดาลใจในการ ทำงานนะครับ สำหรับวันนี้ก็ มีเหรียญหลวงพ่อนะครับไฉนมาให้รับชมกันเหมือนเดิมนะครับ รับชมกันเหมือนเดิม ตอนนี้ก็ มีวัตถุมงคลหลวงพ่อนะครับมา ให้รับชมนะครับ ก็เดี๋ยว ใครที่จะเดินทางมาอาบน้ำมนต์ช่วงเดือน เมษานะครับ ก็ กลับบ้านนะครับ ใครที่จะกลับบ้านนะครับ มา อาบน้ำมนต์นะครับ ก็เตรียมตัวนะครับ เตรียมตัวมาได้เลยนะครับ พระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านก็ พร้อมนะครับ ที่จะอาบให้ทุกๆท่านนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ มีเหรียญนะครับ ที่เป็นฮิตนะครับ เหรียญที่ฮิตนะครับ ผมจะมาเล่าเล่าพิธีนะครับ เล่าพิธีให้เราฟังนะครับ ว่าเหรียญนี้กระแสทำไมนะครับ ถึงกลับมานะครับ กระแสทำไมถึงกลับมาอีกนะครับ ถึงกลับมาเยอะนะครับ ถึงกลับมาเป็นที่ต้องการนะครับ ฉะนั้นนะครับ วันนี้ก็ มีเหรียญนะครับ เรียกว่าเมื่อวานนะครับ ผมให้ดูไปแล้วนะครับ เหรียญ <coughs> อ่าขออภัยครับ เหรียญหยินหยาง นะครับหยินหยางนะครับ เมื่อวานผมให้ดูไปแล้วนะครับ ผมจะมาบอกว่า อุ้ยสาธุนะครับ ผมจะมาบอกว่า เหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับ เนื้อต่างๆของเหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับ ยิ่งเป็นเนื้อเงินเนื้อกระไหลเงินนะครับ ถ้าเขาบอกว่าเนื้อกระไหลเงินผิวลุ้งนะครับ ถ้าบอกว่ากระไหลเงินผิวรุ้งนะครับ คือไม่ใช่นะครับ คือไม่ใช่นะครับ เนื้อกระไหลเงินไม่สามารถเป็นผิวรุ้งได้ นะครับ เนื้อกระไหลเงินไม่สามารถเป็นผิวรุ้งได้ เหรียญนี้อ่า พี่แค่ปิดไปแล้ว แต่ว่าผมยังไม่ได้ส่งนะครับ รอส่งเหรียญนี้นะครับ อ่ะผมให้ดูเหรียญใหม่นะครับ นะครับ ก็คือนะครับ คือ มีคนบอกว่ากระไหลเงินผิวลุ้งมันไม่มีนะครับมันไม่มีมันไม่สามารถที่จะเป็นผิวลุ้งได้ นะครับกระไหลเงินเนี่ยไม่สามารถที่จะเป็นผิวลุ้งได้เพราะอะไรนะครับ ใครที่บอกว่าเป็นผิวลุ้งได้เนี่ยผมเถียงนะครับผมตีเก๊เลยนะครับนี่นะครับนี่ของแท้นะครับนี่คือกระไหลเงิน นะครับกระไหลเงินเนี่ยนะครับของแท้นะครับเนื้อเนื้อกระไหลเงินเนี่ยนะครับ นี่คือของแท้นะครับ เนี่ยทำเนียบการสร้างนะครับเนื้อกระไหลเงินเนี่ยผมจะให้ดู นะครับ อ่ะ สร้างแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเหรียญนะครับกระไหลเงินเนี่ยตัวเนื้อกระไหลเงินเนี่ยนะครับ อ๋อเนื้อตะกั่วนะครับสร้างหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าเดี๋ยวผมดูกระไหลเงินแป๊บนึงนะครับ กระไหลเงินสร้าง สร้างสามเก้าเก้า นะครับเนี่ยนะครับกระไหลเงินสร้างสามเก้าเก้า นะครับกระไหลเงินสร้างแค่สามเก้าเก้าเหรียญนะครับนี่ นะครับส่วนทองแดงลงยานะครับทองแดง นะครับนี่ทองแดงลงยานะครับ ทองแดงลงยาสร้างหกร้อยเหรียญ นะครับ ฉะนั้นนะครับ ผมให้ดูเหรียญแท้นะครับนี่ นะครับ นี่นะครับด้านล่างด้านข้างเนี่ยขอบเหรียญเนี่ยจะเป็นเงินทั้งหมดนะครับจะเป็นเนื้อเงินนะครับ นี่นะครับเป็นกระไหลเงินทั้งหมดนะครับ ฉะนั้นพระออกวัดเนี่ยนะครับพระออกวัดนะครับเมื่อปีหกสองออกอ่างานไหว้ครู นะครับเมื่อปีหกสองนะครับผมถึงได้บอกว่า เหรียญเหรียญนี้เนี่ยนะครับมัน มันดีตรงไหนนะครับเป็นเหรียญที่ดีตรงไหนนะครับคนถึงที่เป็นที่นิยมนะครับเป็นที่นิยมตอนนี้นะครับเป็นอันดับหนึ่งรองมาตอนนี้นะครับคือเหรียญอ่าอะไรนะ ผมก็ลืม ลืมอีกแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผ่านไปก่อนนะครับ ทีนี้นะครับผมจะบอกว่า ตัวกระไหลเงินเนี่ยนะครับเหรียญเนี่ยมันจะเหมือนเนื้อเงินนะครับมันจะเหมือนเนื้อเงินร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอย่างของผมเนี่ยเหรียญที่เอามาเนี่ยผมบอกว่าเหรียญสวยก็คือสวยนะครับสภาพร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือร้อยเปอร์เซ็นต์เหรียญยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับเนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสวยมากนะครับ อ่ะนะครับดูเลขนะครับนี่ นะครับ หนึ่งสามสองเนี่ยนะครับเลขหนึ่งสามสองเหรียญนี้นะครับเนี่ยหนึ่งสามสองนะครับสวยนะครับ รู้ไหมครับว่าราคาเปิดมาตอนเนี้ยนะครับราคาเปิดมาตอนเนี้ยเนี่ยนะครับ เมื่อวานผมแจ้งไปแล้วว่าราคากำลังขึ้นนะครับถ้าใครหาตอนนี้ผมบอกเลยว่าราคาเนี่ย นะครับขึ้นนะครับราคาค่อนข้างที่จะสูงนะครับ เปิดกันตอนนี้อยู่สี่ สี่อัพนะครับ สี่พัน อัพนะครับตอนนี้นะครับนี่นะครับ สี่พัน อัพนะครับผมบอกเลยว่า สี่พัน อัพนะครับท่านไม่เก็บตอนนี้ ผมไม่รับประกันนะผมบอกแล้วว่าถ้าไม่เก็บตอนนี้ก็คือ ในอนาคตเจอดีแน่นอนนะครับแพงแน่นอนนะครับผมเคยยกตัวอย่างมาหลายๆเหรียญแล้วนะครับเหมือนพญาเถาะอ่ะตอนนี้เนี่ยนะครับตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้วป่าแตกตอนนี้ไปเท่าไหร่แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นเก็บได้ให้รีบเก็บครับเก็บได้ให้รีบเก็บนะครับเพราะว่าช่วงนี้ยังเก็บได้นะครับ อ๋อสมิงเหนือดวงนะครับตอนนี้สมิงเหนือดวงนะครับอีกเหรียญหนึ่งนะครับผมเพิ่งนึกออกนะครับสมิงเหนือดวงแล้วก็เหรียญป่าแตกสองเนี่ยนะครับ เก็บได้ให้รีบเก็บครับสมิงเหนือดวงเนี่ยประสบการณ์ดีแล้วตอนนี้มีเท่าไหร่ผมรับหมดเลยนะครับใครมี จะปล่อยผมรับหมดเลยสมิงเหนือดวงสมิงเหนือดวงพญาเถาะนะครับส่งมาเลยนะครับส่งมาเลยนะครับมีทีมงานรับซื้อนะครับขอเป็นเหรียญแท้สภาพสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับสภาพเหรียญแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ และยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับและยิ่งเป็นเนื้อเงินนะครับถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับ ถ้าเป็นเนื้อเงินนะครับผมรับนะครับสมิงเหนือดวงผมรับเลยเนื้อเงินนะครับผมตั้งไว้ก่อนเลยคือเนื้อเงินผมรับ นะครับเพราะว่าตอนนี้เนื้อเงินเนี่ยค่อนข้างที่จะราคาเนี่ยนะครับ ไปพอสมควรนะครับแต่ถ้าใครมีผมรับนะครับสมิงเหนือดวงเนื้อเงินนะครับอ่ะทีนี้นะครับ ผมจะพามาดูนะครับเหรียญทองแดงนะครับทองแดงนะครับนี่คือเหรียญทองแดงหลวงพ่อยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับ ยังไม่ผ่านการใช้งานสภาพเหรียญนะครับปีนี้ปีห้าเก้า อ่าปีนี้ปีหกแปดนะครับออกวัดปีหกสอง ขออภัยพูดผิดนะครับออกวัดปีหกสองนะครับปีนี้ปีหกแปด นะครับ ลองคิดดูว่านะครับกี่ปีนะครับหกสองหกสามหกสี่หกห้าหกหกหกเจ็ดหกแปดนะครับเหรียญออกมาแล้วห้าถึงหกปีนะครับดูสภาพเหรียญ นะครับ คือในกล้องเนี่ยมันอาจจะ อาจจะออกแบบ ไม่เท่าไหร่นะครับแต่ว่าเหรียญจริงเนี่ยผมบอกเลยว่าสวย นะครับเหรียญจริงเนี่ยสวยนะครับสวย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ทองแดงเนี่ยนะครับยังออกเป็นผิวทองแดงยังไม่ได้มีการลอกนะครับยังไม่ได้ลอกนะครับเหรียญเนี่ยออกลุ้งนะครับเนี่ยเหรียญที่ออกลุ้งได้ก็คือเหรียญทองแดงเท่านั้นนะครับฉะนั้นนะครับเหรียญที่ออกลุ้งได้คือเหรียญทองแดงเท่านั้นนะครับไอ้ที่เป็นขีดขีดเนี่ยนะครับที่ขีดตรงนี้คือนะครับตรงนี้เขาจะมีเลขเขาก็เลยขีดไว้นะครับไม่ให้เราเห็นเลขนะครับเพราะฉะนั้นต้องไปลุ้นเลขเอง นะครับ นี่นะครับเหรียญเนี้ยยังไม่ผ่านการใช้งานนะครับเนี่ย แต่ว่ามีเขียนเลขไว้แต่ว่าผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งห้า เก้าเก้าหรือหนึ่งห้าเก้าสี่ นะครับตรงนี้ก็หนึ่งห้าเก้าเจ็ดอีกผมก็เลยไม่แน่ใจว่ามันเลขไหนกันแน่นะครับหรือว่าหนึ่งห้าเก้าเจ็ดแต่เราไม่แน่ใจ นะครับนี่คือเหรียญออกลุ้งนะครับและนี่คือเหรียญที่เป็นลุ้งมากที่สุด นะครับต้องไปดูต้องดูเหรียญจริงนะครับผมบอกว่าต้องดูเหรียญจริงนะครับนี่เห็นไหมครับจะออกลุ้งนะครับ เหรียญเนี่ยไม่ได้ด้านเลยนะครับเหรียญเนี่ย ไม่ได้ด้านนะครับยังเงาเงางามมากนะครับผมบอกเลยว่าเงางามมากนะครับเงางามมากดูโค้ดอักขระดิ นะครับนี่นะครับอักขระด้านล่างนะครับนี่ นี่ นี่นะครับ เหรียญเนี่ยสวยนะครับออกลุ้งสวยมากนะครับทั้งหน้าทั้งหลัง เหรียญนี้นะครับ ห้าเจ็ดห้าห้าแต่ว่าเราก็ไม่รู้ว่าเลขน่ะห้าเจ็ดห้าห้าจริงไหมเพราะ เขาจะปิดตรงนี้ไว้อ่ะเห็นแล้วนะครับ นี่ นะครับ นี่ครับต้องไปดูเลขเองอีกทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะดูให้อีกทีหนึ่งเนาะนะครับฉะนั้นนะครับใครที่นะครับถามว่าเหรียญเนี่ยจะออกลุงได้ถามว่ามันเป็นไปได้ไหมเป็นไปไม่ได้นะครับกระไหลเงินกับตัวนี้กระไหลเงินจะออกลุงเป็นไปไม่ได้นะครับเนี่ยผมเปรียบเทียบให้ดูสองเหรียญกระไหลเงินนะครับเหรียญที่เลี่ยมแล้วกับยังไม่เลี่ยมเนี่ยนะครับอันนี้เหรียญนี้เขาเลี่ยมเก็บผิวแล้วค่าเลี่ยมเนี่ยสามร้อยห้าสิบนะครับงานแบบนี้นะครับ นี่ นะครับ สวยทั้งสองเหรียญนะครับซื้อพระกับผมเนี่ยถ้าบอกว่าสวยคือสวยส่วนมากผมจะเอาพระที่ไม่ผ่านการใช้งาน นะครับถ้าพระที่ผ่านการใช้งานมาแล้วผม จะไม่ผมจะผมจะไม่เอามาปล่อยแทบไม่เอามาเลยนะครับส่วนมากผมจะเอายังไม่ผ่านการใช้งานเหมือนอย่างเงี้ยนะครับหัวเลดอย่างเงี้ยเนี่ยนะครับก็คือเอามานะครับเราก็ยังจะเอาแบบยังไม่ผ่านการใช้งาน นะครับยังไม่ผ่านการใช้งานมานะครับเพราะฉะนั้นซื้อกับผมเนี่ยสบายใจได้ไม่ต้องห่วงนะครับผมบอกว่าดีคือดีนะครับไม่ดีเราไม่เอามาให้ลูกค้าอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเหรียญเป็นเหรียญที่นิยม นะครับตอนนี้นะครับของหลวงพ่อนะครับแล้วก็ทีนี้นะครับเรามาดูเนื้อนะครับ เรามาดูอีกเนื้อหนึ่งนะครับตัวนี้คือทองแดงนะครับทองแดงนะครับทองแดงลงยาหายากที่สุดเลย นะครับผมเคยเปิดประมูลไปอ่าเมื่อ เมื่อ ปีพศอ่าคศสองพันสิบเก้าอ่ะนะครับ นะครับต้องขออภัยแป๊บหนึ่งนะครับ ผมเคยเปิดประมูลไปตอนนั้นนะครับอยู่ที่ สี่พัน นะครับอยู่ที่ สี่พัน ตอนนั้นนะครับ และลองคิดดูตอนนี้ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้าเนี่ยนะครับตอนนี้ราคานะครับนี่ นะผมบอกเลยว่าสวยนะครับสวยสดงดงามนะครับสวยสดงดงามจริงๆนะครับเหรียญยังไม่ผ่านการใช้งานสวยกิ๊บ นะครับสวยกิ๊บ สี่สองสามนะครับ ฉะนั้นใครที่เก็บเหรียญได้สภาพนี้เนี่ยนะครับนี่คือเหรียญทองแดงนะครับขอบจะเป็นทองแดงอย่างนี้นะครับขอบตัดนะครับของหลวงพ่อนะครับทีนี้ใครที่เก็บสภาพเหรียญได้ดีขนาดนี้เนี่ยนะครับหายากนะครับ เพราะว่า เหรียญพยัคฆ์เจ้าสัวเนี่ยเหรียญเหยียนหยางเนี่ยนะครับหลวงพ่อไฉนเนี่ยนะครับด้านหน้าเหรียญเนี่ยนะครับ ด้านหน้าเนี่ยนะครับ ของเป็นยันพญาเสือหัวขาดสองตัวนะครับนี่นะครับเป็นยันเสือหัวขาดเป็นยันเนี่ยนะครับเสือหัวขาดสองตัวนะครับมาไว้บนเหรียญเดียวหลวงพ่อเนี่ยท่านก็จะบอกว่าพุทธคุณแรงสองเท่า นะครับทั้งคงกระพันหนังเหนียวมหาอุด นะครับคงกระพันหนังเหนียวมหาอุดอยู่แล้วนะครับในในเหรียญเหรียญเดียวนะครับแล้วก็ ช่วยเสริมดวงนะครับหนุนดวงนะครับปรับสมดุลให้ชีวิตนะครับยกฐานะของชีวิตให้ดีขึ้นร่ำรวยค้าขายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับด้วยบารมีปู่สมิงนะครับเสือหัวขาดเนี่ยนะครับและครูบาอาจารย์นะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับสำหรับรุ่นนี้นะครับ เหรียญหยินหยางเนี่ยเป็นยันแปดทิศนะครับด้านหลังเนี่ยนะครับเป็นยันแปดทิศนะครับหลังเหรียญเนี่ยนะครับใครมีนะครับเอามาดูได้นะครับเป็นยันแปดทิศนะครับเรียกว่าแมงมุมดักทรัพย์นะครับเงินทองไม่รั่วไหลนะครับมีแต่เข้าไม่มีออกนะครับดูดทรัพย์ทั้งแปดทิศเข้ามาสู่ผู้บูชาและผู้เมตตานะครับมหานิยมนะครับเป็นเมตตามหานิยมดูดทรัพย์นะครับและไม่มีศัตรูนะครับสำหรับคนที่ห้อยเหรียญนี้นะครับ ในกรณีพิธีปลุกเสกเนี่ยนะครับปลุกเสกเหรียญหยินหยางเนี่ยนะครับจะปลุกเสกทั้งหมดเจ็ดวาระนะครับในการปลุกเสกเนาะนะครับตอนนั้นนะครับผมก็อยู่นะครับวาระแรกเดินธาตุนะครับวาระวาระที่สองเนี่ยกวนธาตุ วาระที่สามคือแยกธาตุนะครับวาระที่สี่เนี่ยนะครับเชิญธาตุจักรพรรดินะครับวาระที่ห้านะครับ ปลุกเสกธาตุนะครับวาระที่หกเนี่ยนะครับวาระดีธาตุตีตีธาตุให้แตกนะครับวาระที่หกวาระที่เจ็ดเนี่ยเป็นวาระหลอมธาตุเป็นหนึ่งเดียวนะครับเป็นวาระสุดท้ายนะครับเอาวิชาต่างๆนะครับของธาตุนะครับมารวมกันให้เป็นหนึ่งเดียวนะครับออกมาเป็นอ่าชั้นครูเข้าอัดเข้าไปนะครับอัดเป็นชั้นครูอัดเข้าไปในเหรียญเนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นผมบอกเลยว่า เหรียญรุ่นนี้เนี่ยน่าเก็บ นะครับน่าเก็บนะครับไม่ลองจากป่าแตกไม่ลองจากอ่า ไม่ลองป่าแตกและก็หลายๆรุ่นนะครับที่นิยมนะครับ บางรุ่นที่ผมไม่เอามามีคนถามหาว่าทำไมผมไม่เอามาบางรุ่นเนี่ยมันมีที่มาที่ไปนะครับถ้ารุ่นไหนที่มีที่มาที่ไปผมไม่สนับสนุนก็คือผมผมก็ไม่ได้สนับสนุนนะครับแต่บางสิ่งบางอย่างนะครับผมบอกว่ารุ่นไหนที่น่าเก็บเราก็เก็บ นะครับเหรียญรุ่นนี้นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับวันนี้นะครับ ผมเหลือทองแดงนะครับผมเหลือทองแดงหนึ่งเหรียญนี้มีคนขอปิดอ่ะนะครับเหรียญนี้มีคนขอปิดนะครับ พี่ทองผลปิด เหรียญนี้นะครับฉะนั้นหยินหยางวันนี้เหลือทองแดงสอง ทองแดงลงยาหนึ่งกระไหลเงินหนึ่ง นะครับ เหลือแค่นี้นะครับหมดแล้วหมดเลยนะครับหมดแล้วหมดเลยวันนี้ราคาใน ที่เราคุยกันเนี่ยนะครับราคาตอนนี้นะครับเขาเปิดมาอยู่ สี่พัน แล้วนะครับรุ่นนี้นะครับผมบอกเลยว่าไปแรงมากทองแดงเนี่ยนะครับ ลองค้นหาดูนะครับราคาตอนนี้นะครับเฉพาะที่ หาได้เนี่ยเหรียญที่ผ่านการใช้งานมาแล้วราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับเหรียญยังแทบไม่สวยนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง หนึ่งพันหกร้อย นะครับฉะนั้นนะครับราคาเราจับต้องได้ตอนนี้นะครับผมบอกเลยว่าบวกไม่เยอะนะครับผมบวกไม่เยอะนะครับฉะนั้นใครอยากได้ สนใจ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้นะครับติดต่อสอบถามเข้ามาได้เนาะนะครับสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้นะครับก็ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับเพราะว่าวันนี้เราก็มาคุยกันนานหน่อยนะครับเพราะว่ามีคนมาเถียงกับผมนะครับมีคนมาเถียงกับผมว่าเหรียญกระไหลเงินนะครับออกลุงนะครับผมบอกว่าไม่มี นะครับกระไหลเงินออกลุงเป็นไปไม่ได้นะครับแล้วก็เหรียญ ตะกั่วออกออกลุงก็เป็นไปไม่ได้นะครับออกลุงตะกั่วออกลุงเป็นไปไม่ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ไรนี้นะครับสนใจวัตถุมงคลหลวงพ่อไฉนนะครับข้อความมาหาผมได้แอดไลน์มาได้ตามนี้เลยนะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้เลยนะครับแคปหน้าจอแอดไลน์มาได้นะครับหรือโทรมาหาผมได้สายด่วน ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ศูนย์ หก สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด ห้า สี่ ห้า สี่ ใครไม่มีความศรัทธาไม่มีความนับถือไม่ต้องโทรมาไม่ต้องแอดไลน์มาเสียเวลาคุยกันสำหรับคลิปนี้ไลฟ์นี้สวัสดีครับ